ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามต่อนะคะ ความฝันของพิทัศน์เนาะ
ครับตามต่อความฝัน
ค่ะ
อันนี้ก็ น้องว่าฝันเห็นหลวงปู่ก็ เห็นหลวงปู่อีก
ค่ะ
ท่านบอกว่าให้ไปทำ ไปทำถนนแล้วก็ไปไปนับหลัก เสาไฟฟ้านู่นน่ะนับจากโน่นมานี่แต่ไม่รู้กี่เสาผมยังไม่ได้นับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ให้มาจุดตรงนั้นแล้วก็ขุดบอกว่าขุดปัก ทำเป็นหลักแดนคือคือทำเป็นถนนหนทาง
อืม
ก็เลยอยากให้ไปดูหลักโฉนดนิดนึงว่าตัวเลขอะไร
ค่ะ
ครับ
ก็ฝันเกี่ยวอีกแล้วบ่
ครับช่วงนั้นแต่ผมจำไม่ได้ว่าไม่รู้
มัน
ออกอะไรเนาะช่วงหลวงปู่ให้นับหลักหนึ่งสองสามอันนี้หลวงปู่ให้นับจากนู้นมา
ค่ะ
แต่อย่าอย่าว่าผมอ้างแต่หลวงปู่ด้วยคือเห็นที่จริงอันนี้
ค่ะ
พอต่องวดจะ หลวงปู่ก็
เคยไปถ่ายช่วงนั้นมันออกกุญแจรถ
พบ
สามหนึ่ง
ครับใช่
ที่หนูบอกว่าพี่ทัศน์ลืมเอาไฟแช็กมา
เออใช่
แล้วก็เอากุญแจรถมาแทน
ครับ
นั่นแหละก็เลยจะออกกุญแจรถหรือเปล่า
ครับ อันนี้ลองลองลองไปดูเนาะ
ค่ะ
ตรงนั้น แต่หลวงปู่ได้นับจากตรงนู้นมา
เอาไปดู อืม
วันนี้ฝนตกด้วย
โอ้ฝนตกด้วยนะ อันนี้ฝันเกี่ยวกับหลักโฉนดพรมอ่าหลักแดนอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่
เคยเคยฝันช่วงนั้นออกสามหนึ่งเนาะ
กับ สามหนึ่งกับอ่ากุญแจรถ พี่บอกว่าลืมเอาไฟแช็กมา แต่ว่าไปหยิบเอากุญแจรถมาแทนนะคะ เหมือน ปู่รู้นะคะว่าเลขหลักมันไม่ออก
กี่เสาเนาะ
นับบ่ นับมาจากโน้นบ่พี่ท่าน
ไม่นับมาจากนู้นมาถึงนี่
อ๋อมาถึงหลักอ่าโฉนดเนี่ยนะ
ตรงนั้นเลย นับเสาก่อน หนึ่งสองสาม สี่หลักที่ห้า
หลักที่ห้าบ่
หลักที่ห้า
จากโน้นมาเนี่ยนะ
ครับ
อืม หลักนี้เป็นหลักที่ห้า หลักนี้เป็นหลักที่ห้าบ่พี่ท่าน
ครับ แล้วหลวงปู่ให้ปักหลักตรงนี้แล้วทำถนนออกออกไปทางนี้
อืม ค่ะ
มันจะมีตัวเลขอยู่
เพราะว่าตอนงวดนั้นมันไม่ออกเนาะ
ครับ สาม
มันมีตัวไหนนะ
สามอะไรเนี่ย
สามแปดบ่
สามชอชิง
อืม
ห้าสองหกหก
ห้าสองหกหก
ครับ
เดี๋ยวส่งให้ เอฟ ซี ดูก่อนเนาะ
นี่หลวงปู่ให้ปักหลักตรงนี้ทำเป็นถนน ทางเข้า
อืม
หลวงปู่จะพูดภาษาเขมร แบบนี้ว่า รับประซอร์โมปินูเดอร์แล้วก็โยมมาซองเตรบัดมุย
ค่ะ
ครับ อันนี้เนาะอยู่ที่ความฝันเด้อเราไม่ได้ตกแต่งเอา
ค่ะ ชัดเจนเลย
ครับความฝันก็คือความฝัน
เขตพรมแดน
หลัก
เขตแดน
รสอดรสอดไม่รู้ตีเลขอะไร เสาก็เก้า
บ่ นี่มันมีเลขห้าอยู่ด้วย
อืมอันนี้ก็คือน่าจะใช่เลยห้าเก้าก็ได้ห้าหกก็ได้เนาะ
ค่ะ นับไปทางโน้นนี่บ่
สองเป็นเจ็ดไม่ไม่หลวงปู่ไม่ให้นับหลวงปู่ให้นับเฉพาะจากโน้นมานี่แล้วก็มาหยุดตรงนี้แล้วก็ปักปักเสา
อ๋อ อืม ปักเสาตรงนี้ก็คือนี่แหละ
ครับ
ปู่จะให้ตัวนี้อีกอ่ะนี่
ปักเสา แต่เคยฝันนับจากโน้นมานี่สามเคยออกสามหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ผมจำไม่ได้แต่อันนี้น่าจะจำได้ครับ
สามหนึ่งช่วงนั้นหนูจำได้อยู่
เลยดูหลักโฉนดนี้แต่ข้างบนมันจะเป็นสามชอชิง
สามชอชิงบ่
ครับสามชอชิงอันนี้ชอชิงไม่ใช่แปดชอชิง
อืม
ห้าสองหกหกสุรินทร์
ค่ะ
หลักเขต โฉนด ครับประมาณนี้แหละ
ค่ะ อันนี้คือฝันฝันเนาะ
ความฝัน เดี๋ยว
ฝันต่องวด
เดี๋ยวเอฟ ซี ดูไม่เข้าใจอีกว่า หลักโฉนดก็คือหลวงปู่ให้มาตรงนี้เราก็ต้องเอาเป็นตัวเลขในตัวหลักเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เหมือนปู่จะให้
แล้วก็นับเสาจากโน้นมาก็เสาที่ห้า
อืม
เสาถ้าเราเอาอีกอย่างหนึ่งระซอระซอครับระซอคือเป็นภาษาเขมรก็คือเป็นเลขสี่
บ่ซาร์ซี่จ้ะ
ครับระซอสี่ก็คือห้าสี่ อันนี้ผม
อืม
ตีปริศนาหลวงปู่แต่ถ้าเสาภาษา ไทยก็คือเก้า
ค่ะ
ครับ
เสาเก้าอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ระซอที่ห้า
ฝนจะมาแล้วพี่ทัศน์
ครับฝนตกแล้วเข้ากระท่อมดีกว่ามาแล้ว
จ้ะไปไปไปเขียนตัวเลขสรุปเนาะ ที่กระท่อมนะคะ เอฟ ซี เนาะฝนตก
โอ้ผมจำไม่ได้เด้อ
อ่าสอง
ห้าสองหกหก
ห้าสองหกหกนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนตัวเลขด้านในนะคะโอ้ฝนตกหยุดแล้วมาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี กลับบ้านได้ปะเนาะไปเนาะ โอ้โหฝน หยุดแล้วก็มามาแล้วก็หยุดนะคะ
ได้ใส่รองเท้า
ไม่ได้ใส่รองเท้าเลย ฝนตกแรงนะคะ เอฟ ซี ได้ยินมาเนาะเบเนาะ นะคะมาสรุปเลขนะคะ
เน้นห้าเก้าก็ได้เนาะ
จ้าเก้าก็ได้
เน้นห้าเก้าก็ได้ไม่ต้องตัว
หกหกเก้าเก้า
ครับ เห็นไหมห้าเก้า
อาจจะฟังไม่ได้ยินนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ หยุดแล้วนะคะรอบหนึ่งนะคะก็มาอีกแล้วนะคะ สองไม่เอาบ่
ไหนนะ
สองไม่เอาบ่
สองให้เขาจับเอาเอง
อ๋อให้เขาจับเอาเองเนาะ
ครับ ห้าสองให้จับเอาเอง
ค่ะ อันนี้ก็ที่พี่ทัศน์เห็นฝันนะคะ
มันจะมีห้าสองหกหกแต่ห้าสองจับเอาเอง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ได้ยินมาเนาะนะคะฝนตก
จบด้วย
ค่ะ
แล้วก็ให้ดูงวดก่อนเนาะที่ฝัน
ค่ะ
ฝันแบบนี้ อันนี้ฝันเห็น YouTube มาแปดคนหลวงปู่ทำให้แบบนี้งวดก่อน ถ้าเราซื้อก็คือหนึ่ง สามสอง มันออกไปแล้วไม่ต้องดู
ค่ะ จ้ะ
ครับ
อันนี้งวดใหม่เนาะ
ครับงวดใหม่แต่เลขจริงๆมันห้าสองหกหก
ค่ะ ค่ะ
สามตัวจริงห้าสองหกหก แต่เสาต้นที่ห้านับมาคือ ก็คือเอาห้าสี่ ครับก็ประมาณนี้
ค่ะ
ก็คือม้วนตัวเก่า คล้ายๆกัน
งวดก่อนเนาะ
ครับ
งวดก่อนนะคะเอฟ
ครับก็ต่อคล้ายกันครับโอเคประมาณนี้
ซี อาจจะฟังไม่ได้ยินฟังไม่ได้ยิน
เดี๋ยวจับไว้เนาะ
จ้า
ครับอันนี้ก็ ขอบคุณเลย
ค่ะ
ผู้ชมและติดตาม ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยเด้องวดนี้เอาใหม่
ค่ะ
ครับขอขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะ ฟังเสียงอาจจะไม่ได้ยินนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าตกแรงมากนะคะ แอดมินก็ติดฝน นะคะ เอฟ ซี ติดฝนอยู่ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่า อ่าไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าฝนตก ตกไปแล้วหยุดไปแล้วนะคะตกมาอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นรอบที่สอง ทำลายสังขารมันรุนนะคะดูนะคะน้ำท่วมเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางของพิทัศน์นะคะ กับความฝันนะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ